ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ในสวนผักออร์แกนิกนะคะ ของเทศบาลตำบลโคกศรีนะคะ ของชุมชนหมู่ที่6นะคะ วันนี้เราจะมาให้ดูวิธีการทำสวนผักของออร์แกนิกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เริ่มต้น
การทำนะจ๊ะการพอทำสวนผักของออร์แกนิกผักออร์แกนิกนะคะ ของชุมชนหมู่ที่6นะคะ มีผักกาดแก้ว แล้วก็มีผัก อะไรก็ไม่รู้ของเป็นผักออร์แกนิกนะคะ นู่นก็มีนู่นก็มีนะคะ เป็นสวนผักของออร์แกนิก โดยตรงนะคะ เดี๋ยวต้องไปถามดูเจ้าของ เราสัมภาษณ์ถามเจ้าของเขาเจ้าของสวน ใช้เวลาเท่าไหร่คะกว่าจะเก็บเกี่ยวได้ค่ะ
อันนี้
ตัวนี้
40
อันนี้เป็นผักอะไรคะ
กรีนโอ๊คค่ะ
อันนี้คือผักกรีนโอ๊กนะคะ ใช้เวลา40กว่าวันนะคะ ในการ
รวมเพาะเมล็ดนะคะแต่อยู่บนโต๊ะอยู่ที่ประมาณ25
25ใช่ไหมคะ สู่ตลาดได้นะคะ ตัวนี้ดูสวยมากมากเลย เป็นของชุมชนหมู่ที่6นะคะ อยู่ที่ บริเวณแถวหนองฮีนะคะ ที่ จุดบั้งไฟของเรานั่นค่ะ อันนี้ คือเก็บเกี่ยวได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พร้อมรับประทาน พร้อมส่ง พร้อมรับประทานขึ้นห้างได้เลยค่ะ สวนผักออร์แกนิกค่ะ